ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืช จังหวัดขอนแก่น เลขที่ หนึ่งเก้าสาม หมู่ สิบสอง ถนนมิตรภาพ ตำบลศิลา อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น อัตรากำลัง ข้าราชการ สิบ อัตรา พนักงานราชการ สาม อัตรา ลูกจ้างประจำ สาม อัตรา และพนักงานจ้างเหมาบริการ มีพื้นที่รับผิดชอบ เขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน จำนวน สิบสอง จังหวัด ได้แก่ จังหวัดกาฬสินธุ์ ขอนแก่น เลย อุดรธานี หนองบัวลำพู หนองคาย มุกดาหาร สกลนคร นครพนม บึงกาฬ มหาสารคาม และร้อยเอ็ด ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืช จังหวัดขอนแก่น ทำหน้าที่ในการ หนึ่ง ศึกษาทดสอบประยุกต์ และพัฒนาการใช้เทคโนโลยีการกำจัดศัตรูพืชแบบผสมผสานให้เหมาะสมกับพื้นที่ สอง ส่งเสริมและถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านการจัดการศัตรูพืชแบบผสมผสาน สาม ดำเนินการผลิตขยายปัจจัยการควบคุมศัตรูพืช สี่ ให้บริการและสนับสนุนการตรวจวิเคราะห์ วินิจฉัย แจ้งเตือนภัย การระบาด และให้คำแนะนำการจัดการศัตรูพืช ห้า ปฏิบัติหน้าที่อื่นๆ ตามที่ได้รับมอบหมาย การผลิตขยายปัจจัยควบคุมศัตรูพืช แบ่งออกเป็น สี่ กลุ่ม ได้แก่ มวลตัวห้ำ มวลพิฆาต และมวลเพชฌฆาต จะกินหนอนศัตรูพืช โดยใช้ปากเจาะและดูดกินของเหลวภายในตัวหนอนเป็นอาหาร เช่น หนอนกระทู้ผัก หนอนม้วนใบ หนอนกระทู้หอม หนอนกระทู้ข้าวโพด หนอนหัวกะโหลก หนอนคืบต่างๆ แมลงช้างปีกใส กินแมลงศัตรูพืชเล็กๆเป็นอาหาร เช่น เพลี้ยแป้ง เพลี้ยอ่อน เพลี้ยไฟ ไรแดง แมลงหวี่ขาว แมลงหางหนีบ เป็นแมลงที่พบทั่วไปในธรรมชาติ ทำลายศัตรูพืช โดยการใช้หางหนีบไข่ และหนอนขนาดเล็ก กินเป็นอาหาร เช่น หนอนเจาะลำต้นอ้อย หนอนเจาะลำต้นข้าวโพด หนอนกระทู้ข้าวโพด หนอนเจาะสมอฝ้าย เพลี้ยอ่อน สอง ตัวเบียน ได้แก่ แตนเบียนไตรโคแกรมมา สามารถเบียนและทำลายไข่ผีเสื้อหนอนศัตรูพืชได้หลายชนิด เช่น หนอนกออ้อย ชนิดต่างๆ หนอนกระทู้ผัก และหนอนเจาะสมอฝ้าย แตนเบียนโคทีเซีย ซึ่งใช้ควบคุมหนอนศัตรูพืชได้หลายชนิด เช่น หนอนกระทู้ผัก หนอนเจาะสมอฝ้าย หนอนกอลายจุดใหญ่ หนอนกอลายจุดเล็ก แตนเบียนเพี้ยแป้งมันสำปะหลังสีชมพู เป็นแมลงศัตรูธรรมชาติในการควบคุมเพี้ยแป้งมันสำปะหลังสีชมพู สาม เชื้อจุลินทรีย์ เชื้อราไตรโคเดอร์มานำมาใช้ควบคุมโรคพืช ได้แก่ โรครากเน่า โคนเน่า โรคเหี่ยว กล้าไหม้ เน่าคอดิน โรคแอนแทรคโนส โรคไหม้ โรคเมล็ดด่างในข้าว นอกจากนี้ยังช่วยกระตุ้นการงอกของเมล็ด และการเจริญของรากพืช ทำให้ต้นพืชสมบูรณ์แข็งแรง เชื้อราบิวเวอเรีย นำมาใช้เป็นเชื้อจุลินทรีย์ในการควบคุมแมลงศัตรูพืชได้หลายชนิด เช่น เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล เพลี้ยแป้ง หนอนผีเสื้อ ศัตรูพืช หนอนห่อใบข้าว เพลี้ยอ่อน เพลี้ยจักจั่น ด้วงงวงต่างๆ เชื้อราเมตาไรเซียม เป็นเชื้อจุลินทรีย์ที่มีคุณสมบัติในการควบคุมแมลงศัตรูพืชหลายชนิด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ด้วงหนวดยาวเจาะลำต้นอ้อย เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล เพลี้ยจักจั่น แมลงหวี่ขาว ไส้เดือนฝอยพันธุ์ไทย ควบคุมกำจัดแมลงได้หลายชนิด เช่น หนอนศัตรูพืชต่างๆ ด้วงหมัดผัก เพลี้ยอ่อน หนอนกินใต้เปลือกลองกอง ปวก และแมลงสาบ สี่ พืชสมุนไพร โลติน หางไหล นำมาใช้ป้องกันกำจัดแมลงศัตรูพืช ได้แก่ หนอนห่อใบข้าว หนอนกระทู้ผัก หนอนใยผัก เพลี้ยอ่อน เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล เพลี้ยจักจั่นสีเขียว และด้วงงวง ตะไคร้หอม ใช้ป้องกันกำจัดแมลงศัตรูพืช ได้แก่ หนอนใยผัก หนอนกระทู้ผัก และหนอนเจาะสมอฝ้าย นอกจากนี้ยังนำมาสกัดทำน้ำมันหอมระเหย ใช้ทาป้องกันยุง สารสกัดใช้ไล่แมลงได้อีก ลดการใช้สารเคมี ใช้ชีววิธีทดแทน